แรงจริงๆ เจ๊จ้อเป็นบุคคลควรระวังดิฉันเตือนไว้เลย สุดๆ
ไปไหนละไอ้หมอนี่ เจ๊ชอบ
เนี่ยเขา ไม่คนพิมพ์ดีสวยๆหาใหม่ครับเป็นจู้ผัวเปิ้ลมันบ่ดี มันบ่ดีนะครับธรรมะคืออะไร <laughs> อย่าแฮชแท็กได้ไหมกูเกลียดคำว่าธรรมะคืออะไรมากเลย
พี่แพรแต่คือหนูยอมเรื่องเซ็กของคุณหมอนะ
ฮะ
หนูยอมเรื่องเซ็กของคุณหมอนะ
หมอบางทีเครียดไงทำงานหนัก
คือหนูว่าหนูเก่งแล้วนะ หมอไม่โคตรเก่งกว่าหนูอ่ะ คือถอดออกหมดแล้วปุ๊บคือหมอทำทุกอย่างเลยจริงๆ
เครียดนะ หมอเครียดจริงๆมีคนบอกว่าเพราะว่าหมอเขารู้ถึงจุดสำคัญ มีคนบอกว่าปล่อยเคาน์เตอร์ไปคอมเมนต์ช่องพี่สตางค์ไปทุกคน ให้นางละนางวางบ้าง เดี๋ยวไปเอาเลยเขามีลูกมีเมียแล้ว เรื่องของหาใหม่สวยๆอย่างพี่สตางค์อ่ะ
เนี่ย ถ้าเดี๋ยวสตางค์ลงไลฟ์กับพี่แพรสตางค์ก็ไปร้องไห้นิดนึงสตางค์ขอร้องไห้เป็นวิธีสักประมาณ
อ๋อมีร้องไห้เป็นพิธีด้วย
ใช่
ร้องทำไม
หมดห่วงจุ้ยคนดังหนีไปแล้วคืออะไรคะ
คืออะไร
คืออะไรพี่
ต้องตื่นก่อนนะ
พี่หลับลึกเนี่ยพี่ทำไมหลับนานจัง
มีคนบอกว่าร้องตอนนี้เลยได้ไหมอยากเห็น
ไม่ค่ะ ไม่ได้เมาค่ะร้องไม่ได้ หมดห่วงจุ้ยคืออะไรพี่หนูไม่เข้าใจ
หมอฮวงจุ้ยที่โดนจับที่หนองคายแต่หนีได้
อ๋อไปแล้วเหรอตีลี่เหรอไปแล้วเหรอ นฤบดีค่ะ NUE ค่ะ
ว้ายใครกันเนี่ย
นฤบดีค่ะพี่นฤบดี
มึงไม่ต้องไปส่องแฟนกูนะพวกมึงอะ
NARUN ค่ะ NAREU ค่ะนฤบดีค่ะ หน้าคล้ายๆนางใส่วิกหน้าม้าแค่นั้นแหละไปหาดูถ้าเจอก็เจอไม่เจอก็แล้วแต่
นางใส่วิกหน้าม้าก้าเนาะ ลากไตส่งลากไตเขา
เหมือนแพรรี่ใส่วิกหน้าม้าค่ะทรงเดียวกันเลย
ลากไต
แต่นางมีแก้มเนาะให้น้องเลยเนาะน่ารักนะแพรรี่
ตอนเด็กนางเดี๋ยวให้ดูรูปนางตอนเด็กอยากดูไหม ตอนเด็กนางน่ารักมาก ตอนเด็กอะตอนยังกระถมอะให้ดู
แหมมีทุกเวอร์ชันเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวให้ดูตอนนางเป็นเด็ก
ถึงว่าไม่อะไรอาวรณ์อะไรเลย
ไม่ต่อให้หนูไม่มีหนูก็ไม่อะไรอาวรณ์พี่สตางค์หนูพูดตรงๆหนูเป็นคนแบบ
มันหมดมันหมด
มันหมดมันก็คือหมดอะมัน
มันหมด
เหมือนไฟที่มันหมดเชื้อใช่ไหมมันก็คือหมด
คือเหมือนสตางค์เหมือนกันนะพี่แพรคือมันอยากจะยื้อมันอยากจะยื้อตอนที่มันยังไม่หมด แต่ถ้ามันหมดคือมันหมดไปเลย
ใช่
จบ
ตอนที่ยังรักอยู่อ่ะมันก็อะไรมันก็ทำได้ทุกอย่างอ่ะเพราะว่าถ้ามันยังรักนะ
คือตอนกูรักมึงอ่ะมึงไม่เคยถนอมน้ำใจกูเลย
อันนี้พูดถึงพี่สตางค์นะไม่เกี่ยวกับหนูนะ
ใช่ พูดถึงสตางค์ตอนกูรักมึงอ่ะกูให้มึงทุกอย่าง กูให้ความรักกูให้ตังค์มึงมึงไม่เคยถนอมน้ำใจกูเลย
เดี๋ยวให้ดู
มึงอยากจะพูดอะไรมึงก็พูด มึงอยากจะไปมึงก็ไป กูยื้อเพื่อให้ กูหมดจากมึงแล้วเวลากูหมดปุ๊บเนี่ยมึงจะกลับมามึงไม่ต้องกลับค่ะกูไม่เอาแล้วค่ะ จบ
เนี่ย <coughs> มึงไปเอาช่องจริงมาเม้นก่อน มึงไปเอาช่องจริงมาเม้นก่อนมึงอย่าเอาอวตารมาเม้นเลยไป กูไม่อยากด่ามึงเดี๋ยวช่องกูปิวอ๋อมันปักหมุดไม่ได้ไป ไปหัวไปอีแก่
<laughs>
กูเอาลงหลุมกูรำคาญมันโชว์หน้าก่อน
มันด่าว่าไงพี่แพรมันว่าไง
มึงอย่ามาหลอนดึกๆไปไกลๆต้นตีนไป ไปไกลๆต้นตีน อันไหนวะจะให้ดู
17นี่จะไปขอกอดนิดนึง
ก่อนหนูเหรอ
ใช่
มาดิ
พี่เบนขอบคุณค่ะพี่เบน
หัวใจหอมปอยคืออะไรหัวใจหอมปอย
เอาหัวใจดวงน้อยไปหอมปล่อยฮักแฟนชาวบ้าน มีสุขแค่เพียงบางวัน
อ๋อเดี๋ยวหนูกำลังนึกอยู่เพราะว่าหนูเค
สมหวังแค่บางเว
ยเป็นคนเหนือไงหอมปอยมันคืออะไรนะ
ลา คือเหมือนเอาใจไปรักเขาอย่างเงี้ย คือแบบ
นี่หนูให้ดูนางตอนนางเป็นนางตอนนางเด็กอยู่
เอ้าโหหน้าตาดีแต่เด็ก
ดูดินางน่ารักไหม
เออ ไอ้น้องนี่หน้าตาดีตั้งแต่ละออนเลยนี่ ฮึ
หล่อมาก
หน้าตาน่าฮักเจน แหมนั่งขมิบอยู่ละสิ
ไม่ก็มีไปไม่
<laughs> อดเอาอดเอาปีหน้าก็กินได้ละอดเอาปีหน้ากินได้ละ
อดเอาอดเอาใช่อดเอาจริง
อดเอาเนอะ
อดเอา
ปีหน้าก็กินได้ละอดเอาอดเอาอดเอา
ใช่ รอได้2 ปีก็รอได้หนูบอกเลย
แม่น
ขอให้มันจริงใจกับเราก็พอแล้ว2 ปีหนูก็รอหนูบอกเลย2 ปีหนูรอได้
วางนี่ก็พอนิสัยใจคอน้องเปิดไปก่อน
เออพูดดีเออพูดดีนี่เป็นคนรู้เรื่องนะพี่ตาตังพูดดี พูดดี
ทำไมจะไม่รู้ล่ะเราเหมือนกันน่ะ ก็ให้กำลังใจกันแพรรี่
เออ เออ อดเอาใช่อดเอา
แต่มันจะมีเพื่อนบางประเภทนะ
อืม
คือเราอ่ะชอบผู้ชายคนนี้ใช่ไหม
อืม
ก็จะไปแบบ ฉีกผู้ชายคนนี้ต่อเรา และคิดว่าผู้ชายอ่ะจะชอบกระเทยเหมือนกัน
อืม
ขอโทษค่ะอีดอกเขาไม่ได้ชอบแบบ ไม่จะพูด
เออเออเออเอาพูดหน่อยไหนๆก็พูดละ
คือด้วยความเป็นเพื่อนเนี่ย คือเขาชอบ เธอแต่ไม่ได้
อืม
แต่เธออย่าคิดว่าเขาจะชอบ คือเขาชอบแพรรี่แต่อย่าไปคิดว่าเขาจะชอบสตางค์ อย่ามั่น
ไม่ใช่เออมันไม่ใช่มันจะมีอันนี้จริงๆพี่ตาหนูเคยเจอก็คือมันจะมีกระเทยด้วยกันน่ะคิดว่าผู้ชายอ่ะคบเราง่ายเพราะคบเราแล้วง่ายแต่ว่าต้องแบบต้องให้เงินหรือว่าต้องอะไรแล้วก็แบบง่ายๆเมื่อง่ายกับเราก็จะต้องง่ายกับเขาด้วยมันจะมีคนคิดแบบนี้จริงนะจริงไม่ใช่นะผู้ชายทุกคนเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะอันนี้หนูไม่ได้บอกว่าไม่หนูไม่ได้บอกว่าไม่มีผู้ชายบางคนที่เป็นแบบนั้นแต่หนูอยากยืนยันว่าไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากง่ายกับทุกคนเพื่อที่ให้เขาได้เงินหรืออะไรไม่ใช่นะไม่ใช่ทุกคนนะ
ใช่ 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 ก็จะบอกเลยไงว่า เขาชอบแพรรี่แต่ถึงสตางค์จะถ้าผู้ชายนะถึงสตางค์จะไปเอาเขาแต่เขาไม่ได้ชอบสตางค์คือเขาชอบแบบแพรรี่
เออมันเป็นอย่างนี้จริง
คือกระเทยบางคนอะมั่นคิดว่าผู้ชายชอบกระเทยแล้ว คิดว่าผู้ชายเขาจะชอบมันด้วย
กระเทยเออเออ เออจริงมันมี
เออคือมันไม่ใช่
หนูเคยเจอเหมือนกัน
กระเทยกระเทยก็คิดว่าเออบางคนคิดว่า สวยกว่าเขานิดนึงแล้วเขาจะชอบมึงอีกมันไม่ใช่ มันต้องตื่นก่อน
ใช่ไหมคะคุณเต้าทูคุณเต้าทูมีประสบการณ์ไหม
คือสตางค์นะคือเพื่อนอ่ะก็คือมีผัวเป็นผู้ชายคือสตางค์ คือถ้าผู้ชายจะมาเล่นกับสตางค์สตางค์ไม่เอาเลยนะไม่เอาไม่เอา ไม่เอาค่ะ ยินดีกับเพื่อนแต่ จะบอกเพื่อนเลยนะว่า ผัวเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะบอกไปเลย
อืม
แต่ จะไม่อะไรกับผู้ชายที่เป็นผัวของเพื่อน
มีคนบอกว่า น้องชายผมหล่อแต่เด็กแล้วใครอ่ะคุณสำเร็จ คุณสำเร็จคือใคร <coughs> ฝากดูแลนางด้วยนะคะ ฝากดูแลนางด้วยนะคะโอเคไหมคุณสำเร็จแต่กูติดตามไว้ก่อนว่าใครมา เพราะว่าอยู่เขาไม่แก้วเนี่ยกูต้องตามไว้ก่อนเนี่ยใครอยู่ใกล้มันกูตามไว้ก่อนนะ ไว้ แหล่งข้อมูล ไว้ให้ช่วยสืบข้อมูลราชการลับ สืบราชการลับ <laughs> เอามาเป็นพวกให้หมดแล้วก็แต่งตั้งเป็นจารบุรุษ เอา
ไม่พูดไม่จบแพรรี่แต่ไอ้น้องนั่นนะคือเหมือนแบบหมาห่วงก้างอ่ะ
ไว้เถอะ ไม่ใช่ไปว่ามันก็อันนี้ไงมันก็แบบว่าเอามันไลฟ์กับหนูใช่ไหมแล้วหนูก็แบบจอยๆกับมันแล้วก็แบบมีคนดูคนไลฟ์ส่งของขวัญแค่นั้นมันไม่ได้คิดอะไรหรอกไอ้ต้านั่น
พี่อาร์ตี้พี่อาร์ตี้มีแฟนหรือยังพี่อาร์ตี้หรือพี่อาร์ตี้เป็นเกย์
มันยัง happy birthday เมียมันอยู่เลย วันนี้มันยัง happy birthday เมียมันอยู่เลย แต่จริงๆถ้ามันไม่มีเมียนะหนูจีบมันไปแล้วไอ้ต้าน่ะหนูบอกตรงแล้วหนูคิดว่าหนูจีบติดด้วยแหละ ถ้ามันไม่มีเมียแต่เขามีเมียแล้วเราก็ต้องถอยไง มีเมียแล้วไม่เอาค่ะ มีเมียแล้วไม่เอา
คือหลังๆมาสตางค์ทำบาป
มีเมียแล้วไม่เอา
คือหลังๆมาคือสตางค์ทำบาปเยอะมากเลยพี่แพร เมื่อกี้สตางค์ก็เพิ่งทำบาปมา
เออแล้วใครพานางเข้าวงการล่ะ คุณสำเร็จทำบาปอะไรกับพี่ตะตาง
ก็ผัวเขานั่นแหละ
ก็เลือกบางสีเขามีเจ้าของแล้วก็อย่าไปยุ่งสิพี่ตะตาง
ผู้ชายที่มีเมียแล้วคือมันเลิศมากนะแพรรี่มันแบบ
ไม่ได้เดี๋ยวต้องเจอกระโถนแล้วเดี๋ยวจะปาไปเดี๋ยวหนูถ้าพี่ตะตังไปนะวันที่17แล้วแบบอาจารย์เบียร์น่าจะไปด้วยหรือเปล่าถ้าอาจารย์เบียร์ไปด้วยหนูจะอัดคอนเทนต์หนูจะอัดคลิปให้อาจารย์เบียร์สอนพี่ตะตังแบบแรงๆแบบหนึ่งแมตช์เลยหนูจะจูงมือพี่ตะตังไปแล้วบอกว่าอาจารย์คะช่วยสอนพี่สาวหนูเถอะนางแบบชอบกินของที่ผู้ชายที่มีเจ้าของแล้วขอเทศหนักๆเดี๋ยวหนึ่งแมตช์ได้คลิป
แพรรี่จะบอกผู้ชายคือที่ติดใจทุกคนคือผู้ชายมีเมียคือแบบเหมือนมันเก็บกดอะ
อืม
โอ๊ยไม่จะพูดอีกหรอ
จริงถ้ารู้จักพี่ก่อนพี่ไม่ให้สักนะจริงๆแต่ได้มันรู้จักนางทีหลังแล้วไง แต่ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอก สักแล้วก็สักไปไม่ได้ติดนะเพราะผู้ชายชอบผู้ชายเทสแบบ มีรอย